โธ่ยูจัง รีบเปลี่ยนชุดสักทีสิ
หนวกหูน่าหลังจากกินขนมปังชาเขียวเสร็จก่อนไม่ได้เหรอ
ขนมปังชาเขียวเดินไปกินไปก็ได้นี่นา
เดินไปกินไปมันเสียมารยาทนะ
เรื่องนั้นก็จริงแหละนะ
จากนี้ฉันจะเอาให้ฮาๆนะ
โธ่
อ้าวยูยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเหรอ จะเรียนพละอีกชั่วโมงหนึ่งได้ยังไง
เขาห้ามใส่ชุดวอร์มกลับบ้านนะ ถ้าอาจารย์เห็นแล้วก็ต้องงานเข้าแน่ๆเลยล่ะ
เห็นไหม เพื่อนๆก็บอกแล้วเนี่ย ทุกคนอยากกลับบ้าน แต่เพราะยูจังก็เลยยังกลับไม่ได้
เดี๋ยวเขียนอะไรนะ
งั้นก็พอดีเลยไง ฉันอยากแวะตู้ขายของอัตโนมัติก่อนคาเอเดะไปกันนะ
อ๋อ
งั้นฉันก็กินจนกว่าพวกยูซุจังจะกลับมาแล้วกัน ฮะ
ฉันจะเปลี่ยนชุดให้ยูจังเดี๋ยวนี้
ให้ฉันกินก่อนสิ
อย่าดิ้นได้ไหมเล่า
ทำอะไรอยู่น่ะฮารุโปโป
ยูจังด้วย
ลืมไปว่ามีพวกโคโตเนะจังอยู่ด้วย
ลืมไปว่ามีพวกโคโตเนะจังอยู่ด้วย
แบบว่าจะจับถอดเสื้อนะ
จับถอด
โถ่ฮารุกะ
เป็นอะไรเหรอ
กลับมาแล้ว นี่รีบๆเปลี่ยนเข้าสิ
โอ๊ย
เดี๋ยวมัวแต่เล่น
นี่นะนี่นะ
キスキスキスもう夢中なの。ドキドキしちゃうのよ。あなたのそばでまた高鳴るこの鼓動止まらないよ。友達なんだけどそれ以上の気持ち、このままじゃ私はどうかしちゃう。我慢では解決できないの。誰にも真似できないことがしたいの。 Won't you kiss me 特別な二人だけの秘密、いつだってどこだって私のすべてを受け止めてほしい。
の Can I kiss you 最高の二人だけの時間、唇触れ合うの、あなたと私の kiss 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 離れたくない。
ทำอะไรลงไปเนี่ย
เพราะยูจังช่วยไว้แท้ๆเลย เกือบจะจมน้ำตายอยู่แล้วนั่นเนี่ย
จงใจชัดๆเลย
ก็ยูจังบอกเองว่าถ้าฉันจมน้ำจะเป็นคนช่วยนี่
ไม่ได้หมายความแบบนั้น
ช่วยงั้นเหรอ แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อ๋อ ประธานมิซึกิ
อย่าเล่นกันจนบาดเจ็บรู้ไหม
ค่ะ
คุณฮารุกะในชุดว่ายน้ำ
ไม่คิดว่าจะมาด้วยกันนะคะเนี่ย
ประธานมิซึกิ
ก็แค่คิดว่านานๆทีมาบ้างก็ดีเหมือนกันน่ะไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งอะไรเลย
จริงๆเหรอคะ ไม่ใช่ว่าจะหาโอกาสมาจับตาดูฮารุกะกับยูเหรอ
เอานะเอานะมาเล่นกันเถอะ
เดี๋ยวเถอะ
นี่แน่
พี่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เอ๊ะ ว้ายตายแล้วตายแล้ว
Trick 7ตอน A service ด้วยชุดว่ายน้ำภาพหลุดก็มีนะ
พี่คะเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณนะยู
ขอโทษนะคะ
เอ๊ะ แว่นล่ะ
ต้องหาก่อน
เยอะอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวหนูหาให้เองค่ะ พี่ขึ้นไปก่อนนะ
เจอแล้วล่ะ
คราวนี้ของสำคัญที่กว่าแว่นตาหายไปแล้วนะคะ
ทุกคนสนุกกันหรือเปล่า
สนุกจ้า
เล่นในร่มมันจะดีเหรอ
ดีจะตาย สระว่ายน้ำในบ้านน่ะสุดยอดเลย
สมกับเป็นโคโตเนะเนอะ
คุณโคโตเนะเตรียมเอาไว้ให้เหรอ
ค่ะ เล่นกันให้สนุกเต็มเหนียวไปเลย
เห็นแบบนี้แต่เซเลบสุดๆเลยคนเนี้ย
เหรอ ไม่รู้มาก่อนเลยอะ แต่จะว่าไปแล้วทำไมหลังงานวัฒนธรรมถึงเป็นสระว่ายน้ำอุ่นล่ะ
จะว่าไปก็จริงเนาะ
พวกเธอก็ไม่รู้เหรอ
ก็ชิซุคุจังเป็นคนคิดนี่นา
ชิซุคุเหรอ
เอ๊ะ ก็แบบว่าการว่ายน้ำทำให้หุ่นดี แล้วก็จะได้ยืดเส้นยืดสายกันไง
แล้วหุ่นดีแต่ดื่มน้ำไม่หยุดเนี่ยนะ
การเตรียมสถานที่มันลำบากนะคะ
เอ๊ะ
ว่ายกันเลยไหม
โอเค เฮ้ย
คือว่า ประธานมิสกิว่ายน้ำไม่เป็นเหรอคะ
ฮะ
ที่จริงฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยว คุณฮารุกะเข้ามาคุยกับเราด้วย แต่ว่ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนอะ
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
จากนี้ไปจะเป็นการฝึกว่ายน้ำให้ฮารุโปโปกับประธานมิสกิอย่างหนัก
แบบนั้นไม่กลัวหรอก
แบบนี้ดีกว่าเหรอ
เอาแบบเมื่อกี้ดีกว่า
ไม่เอานะ ฮะ ฮารุกะไปซะแล้ว ชิซุคุจังมาเล่นกัน นี่นี่ชิซุคุจัง นี่นี่นี่ชิซุคุจัง
จ้าจ้า
ชิซุคุจังลงมาด้วยสิ
ผิวฉันบอบบางนะ แถม sensitive มากด้วยต้องระวังหน่อยนะ
อ๋อ
ใช้ไม่ได้เลยฮารุโปโปการตีขาเป็นพื้นฐานเลยนะ ประธานมิสกิด้วยต้องฝึกหนักกว่านี้ซะแล้ว เอาล่ะเด็กว่ายน้ำไม่ได้มาทางนี้นะ
โค้ชโคโตเนะมองอยู่นะ
บังเอิญละมั้งบังเอิญ
ปล่อยฉันที
ไม่เห็นต้องว่ายน้ำเป็นก็ได้เนี่ย
ดูเหมือนความตั้งใจจะไม่พอ ฮัลโหล ขออย่างว่าหน่อย
มีอะไรมาน่ะ
เธอคือคุณยามาดะน่ะ
คุณยามาดะ
คุณซูซูกิคุณธนากะก็ด้วย คนที่ว่ายน้ำเป็นแล้ว ฉันจะให้เจ้านี่
ไม่เห็นจะต้องดีใจแบบนั้นเลยนะ
เร็วกว่าเดิมแล้ว
สำเร็จ
พอดีลองตามยามาดะมาดู
เฮ้ ชิโนบุ
ท่านพี่โคโตเนะ กลับบ้านแล้วสินะคะ
เอ๊ะ เด็กคนนั้นคือ
น้องสาวของโคโตเนะอยู่ชั้นประถม
ป.1แล้วตั้งหาก
อ๋อโทษที
ชิซุคุเธอเป็นคนบังคับให้ไปอยู่ด้วยสินะ
โคโตเนะเป็นคนเอ่ยปากขอมาอยู่ด้วยตัวเองนะ
เป็นไปไม่ได้หรอก อย่ามาแก้ตัวหน่อยเลย พอนึกดูตั้งแต่เมื่อก่อนท่านพี่โคโตเนะก็
สวัสดีจ้า
พอยายคนนี้มาเที่ยวที่บ้านทีไรพี่ก็
ชิสคุจัง
นี่เธออย่าได้ไหมเล่า
จากที่แกล้งฉันก็เปลี่ยนเป็นยายนั่นแทน
ไม่เห็นดีใจแถมยังรำคาญอีกด้วย
ที่สำคัญท่านพี่น่ะ ออกจากบ้านไปโดยพลการ ท่านพ่อกับท่านแม่โกรธมากเลยรู้ไหมคะ ทิ้งเรื่องคู่มั่นอย่างไม่ใยดีด้วย
ฮะ
ท่านพี่โคโตเนะน่ะตั้งแต่วันนี้ต้องกลับมานอนที่บ้านนะ เป็นอะไรไปคะอ่ะไปได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอย่าเอามือเปียกๆมาแตะแชปปี้คุงนะ
ขอโทษโคโตเนะจะยอมให้เป็นแบบนั้นจริงเหรอ ฉันไม่รู้รายละเอียดหรอกนะ แต่โคโตเนะจังดูแล้วไม่เห็นดีใจเลย
แต่ว่า
ชิซุคุจังล่ะ ชิซุคุจังจะยอมเหรอ
ยอม ต่อให้อยู่กับฉันไปตลอด คิดว่าโคโตเนะก็คงไม่มีความสุขหรอก ถ้าเกิดมีคู่มั่นแล้วก็ไม่ควรจะเอาแต่หลบหน้า อย่าเอาฉันมาเป็นทางออกเลย อย่าเที่ยวจูบคนอื่นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ชิซุคุจัง
เอานะเอานะชิซุคุจัง เมื่อกี้นี้ชิซุคุจังพูดจากใจจริงเหรอ
ฉันไม่ยอมยกท่านพี่โคโตเนะให้เธอหรอกนะยายแมวขี้ขโมย
ชิโนบุ
เดี๋ยวก่อนทุกคน มาแข่งกันดีไหมล่ะ
ยังไม่ยอมเลิกเลยเนี่ยคนคนนี้ <laughs> นั่นสินะชิโนบุจังกับชิซุคุจังถ้าใครชนะก็ได้โคโตเนะไปอยู่ที่บ้าน
งั้นมาแข่งว่ายน้ำกัน ยามาดะ เตรียมชุดว่ายน้ำมาเดี๋ยวนี้
รอสักครู่ค่ะ
ขอโทษนะทุกคน ที่ผ่านมาฉันไม่เคยได้บอกมาก่อนเลยว่า ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
แต่ฉันรู้แล้วล่ะ
ชิซุคุจัง
เออ
นี่ไง
ทางฉันพร้อมแล้วนะ
ทำไมต้องเอาตุ๊กตาไว้ที่หลังด้วย
แชปปี้คุงเองค่ะ แชปปี้คุงน่ะถนัดท่าลูกหมาตกน้ำมากเลยค่ะ ใจฉันกับแชปปี้คุงเป็นหนึ่งเดียวกันและไม่มีทางแพ้แน่
เอ๊ะ
แบบนั้นไม่แฟร์นี่นา
ประธานมิสกิหลงเชื่อจริงเหรอเนี่ย เตรียมพร้อม
น่าโมโหนัก
ชิซุคุจัง พยายามเข้านะ
ฮะ ยะ เมื่อกี้นี้ก็ดีใจไม่ใช่เหรอ ยายบ้าคอโตเนะบ้า แต่ว่า ฉัน
ผู้ชนะชิซุคุจัง
อะไรกันน่ะ ทำไมฉันที่คงลงน้ำมันถึงได้หนักขนาดนี้ไม่แปลกไปไหนเหรอเธอทำอะไรเนี่ยยามาดะ
ขอโทษค่ะ
ดีใจด้วยนะชิซุคุจัง
เฮยโย
สู้ได้ดีมากเลย
ยินดีด้วยนะ
หรือว่าคุณยามาดะ
สำเร็จแล้ว
ทำเพื่อโคโตเนะ
ดีใจด้วยนะ
ยูซุดูไม่หวั่นไหวเลย ขนาดอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนั่นเนี่ย
ก็หวั่นไหวอยู่นะ
ฮะ เมื่อกี้ชิซุคุจังพูดว่าจูบด้วยแหละ
เอ๊ะ ที่เคยเล่าก่อนหน้านี้แค่หอมแก้มนี่
จะใช่แน่เหรอ
มันก็ต้องใช่สิ คาเอเดะอย่าจิ้นอะไรให้มันพิลึกนักสิ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรอกนะ
นั่นสินะ
ไปก่อนนะคะ ว้า หนาวจังเลยดีที่เอาผ้าพันคอมาด้วย
ฮารุกะ
เอ๊ะ ฮะ อ้ายยูจังกอดฉันจากทางด้านหลังด้วยเหรอเนี่ย
อรุณสวัสดิ์
จมูกฟืดฟาดหรือว่าจะ
ทริค7ตอนบีไปซื้อของกับยูจัง
ทำไมไม่เอาผ้าพันคอมาด้วยล่ะ
เอามาแต่ให้ไปแล้วนะ
ให้ไปแล้ว
เดี๋ยวเธอยู
ฮะ
มองไม่เห็นทางเลยอะ ยูอยู่ที่ไหน
นี่คนคนนั้นเหมือนกำลังตามหายูจังอยู่นะ ถ้าไม่ดีแล้ว
บอกว่าไม่ต้องไงพี่มีผ้าพันคอแล้ว
อะไรกันประธานมิสกิเองเหรอ
เย้ยคุณฮารุกะ ช่างมันก่อนเถอะ ยูแล้วก็เป็นหวัดไม่ใช่เหรอ เอาไปใช้สิ
ไม่เอา
ทำไมถึงไม่ยอมใส่สักทีล่ะ
แหมแหมแหม
เดี๋ยวพี่ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยถ้าเป็นหวัดไปจะแย่นะ
จงใจไปหรือเปล่า งั้นพี่เองจะรีบไปก่อนนะ
ไม่ชอบขนาดนั้นเลยเหรอผ้าพันคอผืนนั้นน่ะ งั้นเอามาให้ฉันแทนก็ได้นะ
ฮะ ได้สิ
เย้ ได้ของจากยูจัง
ฉันได้ต่อมาจากพี่สาวอีกทีนะ
เอ๊ะ
แต่ว่าฉันไม่เคยใช้สักครั้งเลยนะ
ไม่ใช่ของยูจังเหรอ หรือว่าไม่ชอบรับของต่อจากคนอื่น
ก็ผ้าพันคอที่ฉันใช้อ่ะมันหลุดลุ่ยหมดแล้ว ทีนี้พี่เขาก็เลย
ของพี่ก็มีนะ เอาไปใช้สิ
เนี่ยแหละ ทั้งๆที่ไปเจอของที่ถูกใจในร้านมา แล้วกำลังจะไปซื้อใหม่แท้
แต่ว่าพี่เขาให้ก็ใช้ไปก่อนสิ ไม่เห็นค่าของของใช้ได้ยังไง
ๆงั้นฉันจะให้ฮารุกะ
เอ๊ะ
ใช้แล้วรักษาให้ดีๆล่ะ
เอ้ย
ใช่ใช่ อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
Morning
ว้าอยู่พาคนน่าสงสัยมาด้วย
ฮารุกะไงเล่า
แต่นแต่
ว่าแต่ทำหัวข้อสิ่งมีชีวิตได้ยัง
อืม ยังเลย
เหมือนเหรอ
วันนี้ว่าจะไปซื้อผ้าพันคอใหม่นะ
โอ้
ตัดสินใจไว้หรือยังล่ะ
แบบนุ่มๆนะ
อรุณสวัสดิ์
ฮะชิซุคุจัง อรุณอะแบบนั้นแหละที่ฉันอยากได้อะ
อ้าว ถ้าชิซุคุจังมีก็แสดงว่า
อ๋อ อันนี้เหรอ
เออ
เห็นน่ารักดีก็เลยซื้อมาเมื่อวานน่ะ เห็นว่าผืนสุดท้ายแล้ว ก็รีบซื้อเลยล่ะ
ชิซุคุจังน่ะ เมื่อวานลองอยู่หน้ากระจกไม่เลิกเลยนะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ที่หลังอย่ามามองสิ
ฮารุกะ ผืนสุดท้ายแล้ว
เออเฮ้ย จริงสิ งั้นหลังเลิกเรียนไปหาผ้าพันคอสวยๆกันนะ
แต่ฉันอยากได้อันนั้นนี่
แต่ว่าชิซุคุจังซื้อมาแล้วนี่นา
ก็ฉันอยากได้อันนั้นนี่
เออ งั้น ทนใช้อันนี้ไปก่อนนะ
ฮารุกะ ไปซื้อเป็นเพื่อนนะ
เอ๊ะ ไม่ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ผ้าพันคอผ้าพันคอนุ่มนุ่ม
ถ้ายังมีอีกก็ดีสิเนอะ น่ารักจัง ลดครึ่งราคาด้วยอะดูสิ สีก็สวย ฮะไปลองดีไหมนะ
ผ้าพันคอ
โทษที โทษที
ไม่มีจริงๆด้วย
แต่ว่าลายดอกไม้ก็น่ารักดีนะ
อยากได้อันนั้น
ลองไปดูร้านอื่นไหม อาจจะมีที่เหมือนกันก็ได้อะไปกันเถอะยูจัง
ฮารุกะ ฮะ โถ่จะลองก่อนก็ได้
ฮะ ไม่พอดีตัวเลย ถ้าหน้าอกเล็กก็น่าจะใส่ไซส์ S ได้ละนะ ยูจัง ฉันน่าใส่ไซส์ S ไม่ได้ละนะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
เฮ้ยฮารุกะอ้วนนะคะ ขอไซส์ M
เอ๊ะ ยูจัง
สักครู่นะคะ
ต้องลดความอ้วนนะฮารุกะ
เปล่าสักหน่อย จริงสิ ลองถามกับพนักงานขายดูไหม
ฮะ
ไซส์ M ด้านนี้เลยค่ะ
คุณพนักงานคะ
คะ
ยังมีผ้าพันคอที่ชิซุคุจังซื้อไปเมื่อวานนี้ไหมคะ
ยูจัง บอกแบบนั้นแล้วจะรู้ไหมเล่า
ผ้าพันคอที่ซื้อเมื่อวานเหรอคะ
ที่สีขาว นุ่มๆฟูๆอย่างนี้
ออก
ค่ะ
รอสักครู่นะคะ
จะมีไหมนะ
ถึงมีก็ไม่น่าจะใช่หรอกนะ
ผืนนี้ใช่ไหมคะ
สุดยอดเลยแฮะ นี่แหละค่ะ
ที่กำลังตามหาเลย
เป็นสินค้าที่ขายดีเลยค่ะ
ว้าว
ตามสบายนะคะ
รู้อย่างนี้น่าจะถามตั้งแต่แรก
นะ ฮารุกะ อันนี้น่ารักไหม
นั่นเหรอ
จะซื้ออันนี้ล่ะ
งั้นฉันไปลองก่อนนะ
ฮารุกะฮารุกะ ไปจ่ายก่อนนะ
ดีใจใหญ่เชียว
สงสัยจะนอนไม่พอ อยู่จังจะใช้ผ้าพันคอที่ให้ไปหรือเปล่านะ นะ วันนี้ยอมใส่ด้วยแฮะ เยอะ คุณฮารุกะ คุณฮารุกะใช้ผ้าพันคอของฉัน ทำไมล่ะ
รอกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ช่วงเวลาที่ได้รับความนิยมสูงสุดทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์เลยเหรอ
เริ่มจากประธานโซโนดะมิสุกิ
เป็นพี่สาวของยูจริงเหรอ
โนดะโคโตเนะผู้แสนเอาแต่ใจ
น่าอิจฉาไปหมดเลยล่ะ
คุณทาคายามะฮารุกะครับดี
ฮารุกะครับซีตั้งหาก
ยู
ลิสุกะยูซุจังที่แสนจะน่ารัก
พอได้แล้วฉันอายนะ
มินามิชิสุคุจังที่น่าเอ็นดู
หุ่นดีกว่าที่คิดนะเนี่ย
โซโนดะยูจังตัวเล็กน่ารัก
พยายามปิดหน้าอกไว้นะเนี่ย
อิเคโนะคาเอเดะ
เดี๋ยวมาก
ใช่เธอก็รู้อยู่แล้วนี่
二人だけの時間が、二人だけの秘密が、二人だけの約束あるからね。喜びはかち合えて、悲しみ分け合えたら、一人より幸せになれるように。明日の思い出をさあ増やそう、いっぱいにしちゃおうね。この広い世界で会えた奇跡、特別なのあなたじゃないとダメだから。二人じゃないとできないことだよ。今すぐに大好き Kiss and Love。
ไคเอเดะโกโกะไคเดะโกโกะ
อะไร
ฉันรู้สึกว่าพักนี้ฉันกับไคเดโกะไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ
คิดไปเองแล้ว
หรือว่าที่จริงเธอจะเกลียดฉันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้เกลียดสักหน่อย ก็แ
ก็แค่
ค่ฉันยอมไม่ได้ที่โคโตเนะมีบางส่วนที่ฉันไม่มีนะ
ตอนต่อไปพลิก8ตอน งานแต่งงานสีซากุระ และคริสต์มาสสีซากุระ2ตอนค่ะ อย่าลืมดูกันนะ แล้วส่วนนั้นคืออะไรเหรอ
ความลับ